สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ราศีเมถุน ราศีเมถุน สิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนที่ไม่ได้ดูวันนี้นะคะ หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ดู เพราะว่าทำงาน เป็นช่วงเวลาทำงาน ก็เดี๋ยวจะตัดวิดีโอตัวนี้แยกให้เป็นราศีราศี ซึ่งจะได้ไม่ต้องมา มาดูทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะตัดให้เป็นราศีราศี แล้วก็โหลดลง YouTube แล้วก็เอามาลงที่ Facebook ให้นะคะ จะได้ดูว่า จะได้ดูตรงไปเลยว่าราศีของเราตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องมาดูทั้งหมดเลย แต่ถ้าอยากดูทั้งหมดก็ ก็ได้ <laughs> อยากดูของคนอื่นด้วยก็ได้นะ ราศีเมถุนนะคะ เปิดขึ้นมา เจอเลย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรต่างๆ แล้วก็เอกสารการเซ็นสัญญานะคะ ต้นปีเนี่ยจะได้รู้ผลแล้วนะคะ เรื่องคดีความหรือว่าเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะ จะได้รู้ผลนะ อ่า ถัดไปนะ คืออันเนี้ยช่วงครึ่งปีแรกนะจะมีความกดดันนะคะ มีภาวะกดดันขึ้นนะช่วงแรกๆนะ ช่วงประมาณมกราคมกุมภานะ จะมีภาวะกดดันนะ แต่ว่าเราเก่งแกร่งอยู่แล้ว เราสามารถไปได้นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งสามารถ เป็นคนที่เก่งแกร่งสามารถ ใช้ความอดทนแล้วก็ผ่านสถานการณ์พวกนี้ไปได้นะคะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะ <laughs> นะ มีปัญหาเข้ามานะคะให้ตัดสินใจลังเลนะ ช่วง <laughs> รู้สึกว่าเกือบทุกราศีนะ จะมี จะมีความสับสนในชีวิตนะคะ มีเรื่องเข้ามาให้ตัดสินใจ แล้วก็เกิดความลังเลนะ คือมีทางเลือกให้เลือก แต่เราก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนนะ ค่อยๆคิดเอานะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็ทำให้เราจะต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปทางไหนนะคะ คนราศีเมถุนครึ่งปีแรกจะต้องทำงานค่อนข้างที่จะหนักหามรุ่งหามค่ำหรืออาจจะต้อง อาจจะต้องอยู่ห่างไกลจากครอบครัวหรือคนรักนะคะ อันนี้หรืองานค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าเบื่อหน่าย คืออยากจะออกจากสถานการณ์ตรงนั้นแล้วนะคะ อดทน <laughs> อดทน เนื่องจากว่างานก็จะมีเรื่องให้ปวดหัวนะ อันเนี้ยมีงานให้ให้ปวดหัว แต่ว่างานมีความมั่นคงนะคะ ทำเงินได้ แต่มันค่อนข้างที่จะปวดหัว มีกฎระเบียบอะไรต่างๆมากมายนะคะ อ่า อ่า เจ้านายก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะ ดังนั้นมันก็จะปวดหัว แต่ว่าก็มั่นคง มีเกณฑ์ได้ติดต่อกับชาวต่างชาติเหมือนกันนะ อันนี้นะ อืม ถัดไป <coughs> นะมีโชคลาภนะช่วงกลางๆนะ มิถุนาไม่ใช่อ่ะเมษานะคะมีนาเมษานะมีโชคลาภเรื่องการเงินเข้ามานะคะได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะมีเงินเข้ามาแต่ว่าได้ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยการเงินก็จะย่ำแย่ธุรกิจในช่วงช่วงหลังหลังเมษาไปแล้วนะคะมันก็จะเงียบๆนิดนึงนะต้องทำใจเอาไว้นิดนึงแล้วก็ประหยัดเงินเอาไว้นะคะเนื่องจากไพ่ใบเนี้ยมันไม่ค่อยดีเงินขาดมือเลยนะ เงินขาดมือเลยก็จริงแต่ก็ยังมีคนช่วย support นะมีคนช่วยอยู่นะได้ได้อ่า อ่าทรัพย์สินนะคะมรดกอะไรต่างๆนะครึ่งปีครึ่งปีแรกนะ ทำใจทำใจดีๆ <laughs> มีเงินเข้ามานะคะ เงินจะขาดมืออยู่แล้วนะโอ้มีเงินเข้ามานะดีใจนะคะอาจจะมีโชคทางด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆได้รับมรดกเข้ามานะคะที่เป็นมูลค่านะคะดังนั้นก็ ทำให้เงินเรามีสภาพคล่องขึ้นนะคะช่วงท้ายๆนะการงานค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยนะคะอันนี้นะหนักเหนื่อยเนี่ยแหละก็เลยท้อแท้ <laughs> หนักเหนื่อยก็เลยอยากจะ หางานใหม่ท้อแท้นะหนักเหนื่อยแต่ก็ดีงานล้นมือสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนส่วนตัวนะทำธุรกิจเองนะคะธุรกิจธุรกิจจะขยายตัวได้มากนะคะเงินมันก็มาตามนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดทำงานประจำนะแน่นอนงานล้นมือเหนื่อยนะแต่เป็นช่วงท้ายๆนะคะช่วงท้ายๆพฤษภามิถุนายนนะมันก็จะเหนื่อยช่วงแรกๆก็ยังวุ่นวายกับเอกสารอยู่นะเรื่องครอบครัวความรักนะคะมีความสุขนะคะครอบครัวอ่าไม่มีปัญหานะอันนี้นะพร้อมแล้วก็ถ้าแพลนแต่งงานนะคะมีโอกาสนะครึ่งปีแรกนะไพ่ใบนี้คือไพ่แต่งงานด้วยไพ่ครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวก็จะเป็นผู้ ผู้หญิงเป็นผู้นำ <laughs> ราศีราศีเมถุนผู้หญิงจะเป็นผู้นำเพราะผู้หญิงจะเป็นคนเก่งนะคะผู้ชายก็จะเป็นอ่า เป็น คนที่ทำตามเรานะคะเกรงใจเรานะราศีเมถุนนะคะ โอเคนะ สรุปนะคะคือมีเงินเข้ามานะมีเงินเข้ามาแต่เราต้องใช้แบบระมัดระวังเพราะว่ามันมีโอกาสที่เงินจะขาดมือเรื่องงานมันจะหนักหน่อยอาจจะเบื่องานนะจนอยากจะเปลี่ยนงานนะคะเรื่องครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องอยู่ห่างกันนะคะสักพักหนึ่งในช่วงครึ่งปีแรกนะคะแต่หลังๆก็จะดีขึ้นนะคะมีแผนแต่งงานนะหรือว่าอันนี้อาจจะได้แยกกันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะช่วงต้นๆนะจะมี เรื่องที่ต้องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคดีความอะไรต่างๆนะคะจะได้รู้ผลนะคะดูจากไพ่แล้วมันก็ดีนะ <laughs> เป็นผลดีแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะตั้งต้นปีเลยนะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะดังนั้นก็ต้องใช้ ความเขาเรียกว่า สติรอบคอบนิดนึงนะคะเพราะว่ามีทางเลือกเราก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนลังเลนะคะการงานก็จะมีเรื่องให้ปวดหัวได้ติดต่อกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ <laughs> โอเค